เสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ เอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวกลอนแท้ไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ขอบคุณครับ
ไม่กล้าเข้าใกล้ ได้ไหม
มานี่ แม่มานี่เร็ว
เห็นลูกมันหล่อแล้ว
เร็วคอนเสิร์ต late แล้วเดี๋ยวผมต้องไปปั่นจักรยานต่อ
จึ๊บ
หยอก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 
ปั่นอยู่นั่นน่ะจักรยานเดี๋ยวฉันต่อสายตรงถึงแม่ที่สุพรรณ
หยอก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 
ปั่นจนดำไปหมดแล้ว ปั่นอยู่นั่นน่ะ
ผมดำมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ
ไม่จริงอ่ะมันยิ่งปั่นมันยิ่งไปกันใหญ่
แต่ถึงแม้ว่าผมจะ ดำผมก็มีแต่คนรักเยอะนะครับ
ก็ sunblock เธอมันดีไง sunblock เธอมันดีใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคได้
แล้วก็นี่คือผู้บุกเบิก คำว่ากันนภัทรขึ้นมาบนโลกใบนี้อีกหนึ่งคนนะครับถ้าไม่มีครูเจี๊ยบก็ไม่มี
โอ้
กันนภัทรหรือว่ากันเดอะสตาร์
เดี๋ยวกันนะขอบคุณค่ะลูกแต่ตอนนี้ลูกไปทำอะไรมาเหงื่อ
ปี6 ทำไมอ่ะ
แตกไปหมดเลยตอนนี้เป็นอะไรจริงทำไมอ่ะ
จริงเหรอ ตื่นเต้นมาครับเพราะว่าผมไม่เคยมาที่นี่เลยนี่เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มีโอกาสมาร้องที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับแล้วก็ทราบว่าเป็นเวทีอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย
จริงเหรอตื่นเต้นเหรอ จริงเหรอ ใช่
ผลิตนักร้องที่มีคุณภาพมากมาย
ถูกต้อง
แอกก็มาประกวดที่นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
น้องผิงผิงด้วย
พี่ผิงด้วยเอฟก็มาประกวดไหม
ใช่ ใช่เอฟก็มา
ใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้ได้ร้องกับวงดนตรีเฉลิมราชครั้งแรก
นี่ศิลปินแห่งชาติเป็นผู้ควบคุมวง
ผม ได้เจออาจารย์วิรัตอยู่ถาวรตั้งแต่ผมประกวด KPN ตอนประมาณ 8-9 ขวบ
ถูกต้อง
ใช่ครับวันนี้ได้เจออาจารย์แบบไม่เปลี่ยนเลยจริงๆดูแลร่างกายดีมากๆแข็งแรงมากครับอาจารย์
เนี่ย
แล้วก็วันนี้อาจารย์ผูกไทให้ผมด้วย
จริงเหรอแกปลูกไม่เป็นเหรอลูก
ผูกไม่เป็นครับแล้วก็มีแบบน้องข้างหลังเวทีบอกว่าเดี๋ยวให้อาจารย์
จริงเหรอคะอาจารย์มันไม่โตเนาะ
ผูกให้ก็ได้
เมื่อก่อนไม่โตเนาะคนเรา
ร้องเพลงดีกว่าคนเขาอยากมาฟังเพลง
อะไรเอาเพลงเดียว โอเคได้ค่ะ
เธอบ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกจะรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่า
อย่าร้องไห้เสียน้ำตา หากจะรักเขา ก็จงลืมฉัน
คุณครูเพชรจ้าของผมและคุณแม่ของผม
คุณ
เป็นไรครับร้องไห้ทำไม
ไม่อยากลอง
ทำไมอ่ะ
มันดีใจ
รู้สึกไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเร็วร้องเพลงกับลูกชายคนนี้ โอ้โห จริงๆผมนี่น่าจะมี ค่าตอบแทนอะไรบางอย่างที่เวลาลูกศิษย์คนใหม่ๆของครูอะ มาเรียนกับครูเพิ่มเติม
ทำไมตอบแทนอะไรกันทวงอะไรกับฉัน
ไม่ผมช่วยโปรโมทเยอะมากเลยนะเพราะว่าเวลาที่ได้เดอะสตาร์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะบอกว่านี่แหละครับครูเจี๊ยบนนทิยาจิววังป่าคือ
ก็แกไปบอกว่าเป็นคนอื่นก็คงไม่ใช่
แล้วจะบอกว่าครูเจี๊ยบเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นครูที่เป็นผู้ให้จริงๆนะครับเพราะว่าอย่างเพลงหลายๆเพลงรวมถึงเพลงเมื่อสักครู่นี้ คีย์ที่ให้ร้องเนี่ยก็เป็นคีย์ของผู้ชายเป็นคีย์ที่ผู้ชายร้องได้ถนัดกว่านะครับแล้วเขาก็ยอมร้องคีย์สูงๆให้กับเรา
สาวๆเอาทิชชู่มาให้กันหน่อยลูก
น่ารักมากแม่แล้วก็นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังโดยแท้จริงของ The Golden Song เวทีเพลงเพราะนะครับผู้ที่คัดเลือกตั้งแต่รอบเขาเรียกว่ารอบอะไรแม่ก่อนออดิชั่น
เอ็นดูลูกขยุม อะไรนะ
คัดเลือกใช่ไหม
อะไรใช่ใช่มันต้องมีออดิชั่นก่อนมีส่งคลิปมา
คัดเลือกมาก่อน แม่ต้องฟังกี่คนน่ะสมมติครั้งหนึ่งมาประกวด มากขึ้นทุกปีไหมคนที่มาประกวด
ก็เป็นพันนะแก
นี่ครับขอเสียงกับครูเจี๊ยบหน่อยครับผมนี่คือ
เวลาเขาจะสังเกตดูว่าเวลาเขานั่งตัดสินแล้วเขาก็จะหันมามองฝั่งเนี้ยคือครูนั่งอยู่แล้วเขาก็จะมองแบบ นี่มันลูกนี่มันมุกของแม่เลยนี่ อันเนี้ยแม่เลยเนี่ยเพลงเนี้ย
ใช่
รู้เลยว่านี่เป็นสไตล์ ครูเจี๊ยบ
ถูกต้องครับ
ให้ร้องอย่างนี้
และที่สาเหตุที่ผมเลือกเพลง แสนรักมาเนี่ยเพราะว่าตรงกับชีวิตมากๆนะครับสายตาเธอบ่งบอก เห็นใจกันอย่าหลอกจะรักใครไม่ต้องห่วงอย่ารู้ฉันเลยคือทุกวันนี้แม่ก็มีลูกศิษย์ที่เป็นคนโปรดของเขา มากขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือว่าเขาเจอศิลปินคนไหนที่เป็นเด็กใหม่กว่าฮอตกว่าดูดีกว่าเขาก็จะแบบว่าเหมือนกับ
พี่ชาย ไม่
ยียวนกวนประสาทเราครับแบบฉันมีลูกรักคนใหม่แล้ว ประมาณนี้นะฮะก็
ไม่แม่เลือกเพลงนี้เพราะว่าถ้าใครสักคน มันในรักเดียวเมื่อไหร่จะมีเมีย
โอ้โห
เมื่อไหร่จะมีเมียบอกเลย
ตอนแรกกะว่าจะมาหาแถวนี้นะครับ แต่ว่าดูจากสีผมแล้วก็ไม่น่าจะ
เรียกแม่ลูกเรียกแม่อย่าเรียกเมียเรียกแม่
หยอก เขาทำไฮไลท์มา
เอาไม่ใช่
ทำไฮไลท์มา
ไม่เป็นสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติวันนี้ก็
เปลี่ยนเรื่องเลยเปลี่ยนเรื่อง
เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากได้มาร่วมงานน่าจะมีแฟนๆ
แต่เรื่องผู้หญิงหรือเรื่องปรึกษานี่ปรึกษาอาจารย์ได้
โอ้โห
ปรึกษาอาจารย์ อาจารย์นี่ผู้รู้เมื่อกี้เจอครูกวางไปน้องกวางอ่ะ
ไม่ถูกใจพูดถึงเรื่องสีผม
อุ้ย สมัยหน้า
ไม่แต่ว่าผมว่าสีนี้คือสีที่คลาสสิกมากรู้ป่ะ จริงๆอาจารย์สีนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วคนที่ธรรมชาติอย่างเงี้ยมันไม่ได้หาได้ง่ายนะ
เกลียดมันกระล่อนไอ้ลูกอ่ะ
จริงๆคุณดูพี่โจ้เห็นไหมพี่โจ้นี่คือแบบเฮ้ยทำไมมันแบบ
คนเนี้ย คนเนี้ย
โห คนนี้ดูดีมากครับ
ฮะ
คนนี้มีความแบบประปราย
มึงดูหน้าเขาก่อนนะเขายิ้มเยี่ยมเขาเป่าเพลงต่อไปเขาไม่เป่ามึงร้องให้ลูก
เอ้ยเพลงต่อไปต้องใช้เขาเลยเพราะว่าเป็นเพลงแบบสนุกสนุกขึ้นมาหน่อย
ฮะ
อาจารย์ช่วยเป่าให้ผม
สร้างศัตรู
เพราะๆหน่อย
สร้างศัตรูไว้เยอะ
อ้าวเดี๋ยวมีหลายเพลงเดี๋ยวไม่จบ
นั่นเนี่ยเปลี่ยนเรื่องโอเคพ่อไปทีนี้ให้พี่กันนะคะ
แล้วแม่ ขอเสียงฝั่งนี้ไปแล้วไหนขอเสียงฝั่งนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ โอเค เธอเป็นดอกฟ้า รู้ไหมว่าเราเป็นดังทาสเทวี เพียงยิ้มสักนิดหรือไทยฉันคงปองเรื่อยไป ขอบพระคุณนะครับ โอ้ มีใครจะให้อะไรอีกไหมฮะ โอ้ วันนี้ครูเจี๊ยบได้บ้างหรือยังครับ อะไรนะฮะ
ได้ไปแล้วได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
อ๋อครูได้ไปแล้วนะครับอ๋อไม่ผมเกรงใจถ้าเกิดว่าครูยังไม่ได้ผมก็จะแบ่งให้ครู
ให้มาแล้ว อ้าวเอาในมือมาก่อนก็ได้ไม่ว่าแล้ว
ขอบคุณนะครับ อะไรนะคะ
หนูชอบพี่มาก
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ
ชื่อคอนเน่
อันนี้เป็นลูกศิษย์ครูป่ะครับ
ลูกศิษย์
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ตาอย่าวิบวับอย่าวิบวับอย่าวิบวับ
สู้ๆนะ เดี๋ยว
ตาวิบวับยังเด็กน้อยอยู่
ผมเป็นเด็กตาหวานอยู่แล้ว
เด็กนี้ตาแกวิบวับมาก
คนเนี่ยชอบแบบพอละหาผมว่าผมตาเจ้าชู้
วิบวับวิบวับตาแกน่ะวิบวับวิบวับ
เนี่ยอันนี้ตาพี่วับจริงเนี่ยเห็นตาเห็นตังเนี่ย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้
โอ้ยขอบคุณครับ
มาตั้งช่อดอกหนึ่งก็ยังดีวะ
จากแฟนคลับพี่กันขอบคุณมากนะครับ เก็บฝั่งไหนครับอันนี้โอเค
จำได้ไหม
เฮ้ยขอบคุณครับเจ้าขาเจ้าขาเอ้ย
เจ้าขา เอ๊ะตาวิบวับ
ลูกศิษย์เหรอ
ตานะวิบวับวิบวับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่น้องเจ้าขาก็เคยประกวดโกลเด้นซองขอบคุณมากครับ
ตานะตานะ ขอบคุณเจ้าเจี๊ยบยินดีเจ้า เนี่ยเขาบ่นบอกว่าเขาจะได้ถ่ายรูปกับป้าไหม อ่ะป้ามาถ่ายอ๋อ
เชิญครับเชิญครับ ขอบพระคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เชิญมา
พวงมาลัยเต็มคอ ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีอะไรให้ผมรับใช้
แบ่งๆกันบ้างก็ได้ แบ่งกันบ้างก็ได้คนเราอะ เดี๋ยวกลัวแฟนคลับมาดักตีหัว
เดี๋ยวไปแฟนคลับเวที
ตีจอดรถ
มายืนใกล้ๆก่อนแป๊บนึง จะลาแล้วว่าร้องเสร็จแล้ว
ขอบคุณลูกแล้วก็ขอบคุณมากที่สละเวลามาแล้วก็
ด้วยความยินดีครับ
ทุกครั้งเวลาจัดคอนเสิร์ตเขาจะบอกจัดอะไรนักหนาเนี่ยไม่เห็นบอกเลย
ไม่เคยพูด
แกพูดหยุด
ไม่เคยพูด คือถ้ามีอะไรเรียกผมได้เสมอ
แกบอกว่า
ถ้าผมไม่ติดงานผมมา
จัดอะไรนักหนาคอนเสิร์ตจัดนู่นจัดนี่แล้วก็ไม่เห็นเรียกเลยแม่จัดตลอดเวลา
จริงเหรอ
จริงแกแหละขี้บ่นไปขี้บ่น
ไม่ ชอบทำให้ลูกดูไม่ดีขอบคุณอาจารย์พี่รัฐด้วยนะครับวันนี้ อาจารย์อย่าเปลี่ยนสีผมนะครับอันนี้นี่คือดีมากๆแล้ว
เอายังย้อนกลับมาเรื่องนี้เขาลืมไปแล้ว
ไม่ผมชอบสีจริงๆสีนี้
เอาไหมล่ะ
แล้วก็ วันนี้คุณแม่สวยมากสวย ชอบเล่นแล้วก็ไม่จบไม่สิ้น วันนี้คุณแม่สวยมากสวยทั้งข้างนอกสวยทั้งข้างในแล้วก็อยากให้แม่
เห็นได้ยังไงว่าข้างใน
หมายถึงว่าจิตใจ
อ๋อโอเค
อันนั้นฉันไม่อยากดูเธอหรอก อยากให้แม่ดูแลสุขภาพมากๆนะครับเพราะว่ายิ่งอายุเยอะๆเนี่ยข้อต่อเราเนี่ยมันจะเหี่ยว
ขอบคุณค่ะลูกปั่นจักรยานไม่ไหวลูก ปั่นไม่ได้เพราะขามันสั้นแล้วเวลาลงขาลงแล้วมันมืด
ไม่ได้บอกให้ปั่นจักรยานให้ทำอะไรก็ได้ที่แบบไม่ใช่ดูซีรีส์กินอย่างเดียว
อ๋อ วันนี้ก็เดินนะเดินอยู่แม่ก็เดิน จริง
โอเคดีมาก
เดินไปปากซอยกินข้าวเสร็จแล้วซื้อปลาท่องโกกลับบ้านนั่งตุ๊กๆมานอนต่อ
ครับคุณจะได้มีอายุยืนยาวเผื่อจะได้แบบมีโอกาสได้เป็นศิลปินแห่งชาติแบบคุณครูอาจารย์เขาบ้าง
ไม่ตาย ง่ายๆหรอก
ผมรอคอยวันนั้นนะครับแล้วก็ขอให้
อีกนาน
คุณแม่เป็นที่รั
ฟังแล้วเข่าอ่อน
กของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะครับขอเสียงกับ
โอ้ ขอเสียงปรบมือให้พี่กันหน่อยค่ะขอบคุณนะลูก
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับแม่
ไปกอดที่ลูก
ขอบคุณนะครับ
กอดที่
ขอบคุณครับอาจารย์
เคลียร์กับเขาด้วยทางนี้เคลียร์เขาด้วย
ขอจับมือหน่อยครับ นี่ครับ